วันหยุดยาวทั้งทีเราจะไปเที่ยวไหนดีนะ จะไปทะเลก็ร้อนอีกอย่างเราไปมาบ่อยแล้ว หรือว่าเราจะไปเที่ยวเขาใหญ่ดี ได้อยู่กับธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวมันก็ดีนะ ถ้าอย่างนั้นเราจองที่พักออนไลน์เลยละกัน โห ที่นี่น่าพักอะ่ะ เป็นบ้านเดี่ยวด้วย ราคาก็ไม่แพง ถ้าอย่างนั้นเราจองที่นี่เลยละกัน เอ๊ะเขามีหมายเหตุด้วยว่า ถ้ามาหลัง6 โมงเย็นเขาจะลดอีก 50% แน่ ถูกเหมือนได้ฟรีขนาดเนี้ยไม่พักไม่ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเราจะจองไปนอน2 คืนละกัน พอเรามาถึงที่พักก็เย็นพอดี ว่าแต่ทำไมที่พักมันไม่ตรงปกแบบนี้เนี่ย ในรูปอย่างหรูดูแพง แต่ของจริงอย่างกับบ้านผีสิงแน่ แถมยังตั้งอยู่หลังเดียวโดเดอีกด้วย รอบๆก็เป็นป่าหมดเลย จะทำยังไงดีเนี่ย จะกลับก็ไม่ได้แล้ว นี่มันค่ำแล้วอ่ะ คงไม่มีรถกลับ เดี๋ยวลองโทรหาเจ้าของห้องพักดูซิ สวัสดีค่ะ ฉันมาถึงที่พักแล้ว ว่าแต่ทำไมบ้านพักมันดูน่ากลัวจังเลยล่ะคะ แถมยังไม่ตรงปกอีก
ไม่มีอะไรหรอก เข้าไปพักได้เลย แค่ทำตามกฎที่ระบุไว้ก็พอ
อ้าววางซะแล้ว เอาน่ะยังไงก็มาถึงที่นี่แล้ว นอนบ้านร้างก็ยังดีกว่านอนในป่า ดูสิข้างนอกก็น่ากลัวแล้ว ข้างในน่ากลัวไม่แพ้กัน กระดาษแผ่นนี้น่ะหรอที่เขาบอกว่าเป็นกฎของการพักที่นี่กฎข้อที่1บอกว่าต้องปิดหน้าต่างในห้องไว้ตลอดเวลาในตอนกลางคืน เมื่อเข้ามาในห้องพักแล้วให้สำรวจหน้าต่างให้ดี หากมันปิดอยู่ถือว่าดีแล้ว แต่ถ้าหากหน้าต่างเปิดอยู่ให้รีบปิดโดยเร็วที่สุด โล่งอกหน้าต่างปิดสนิททุกบานเลย กฎข้อที่2ให้เช็คเตียงของท่านให้ดี ที่พักแห่งนี้จะมีหมอนใบเดียวเสมอ หากพบว่ามีหมอน2ใบ ให้นำหมอนที่มีสภาพเก่าไปวางไว้นอกห้อง พรุ่งนี้เช้าหมอนนั้นจะหายไปเอง แต่ถ้าหากเราไม่นำหมอนออกไป ถ้าท่านหลับจะพบว่ามีคนมานอนด้วย เฮ้ย คนที่ว่าเนี่ยมันคนจริงๆ หรือคนที่แปลว่าผี ไหนลองสำรวจดูเตียงสิ โอ้ยโล่งมีหมอนอยู่ใบเดียว กฎข้อที่3อ้าวใครมาเคาะประตูห้องเราเนี่ย เปิดประตูให้ดีไหมนะ ยังดีกว่า ลองอ่านกฎข้อต่อไปดูก่อน กฎข้อที่3บอกว่าบริเวณนี้มีบ้านพักอยู่หลังเดียว และไม่มีคนอยู่แถวๆนี้เลย หากมีคนเรียกหรือมีคนเคาะประตู ห้ามเปิดเด็ดขาด เพราะเป็นไปได้ว่าคนที่มาเคาะประตูอาจไม่ใช่คน เกือบไปแล้วเรา กฎข้อที่4ให้เปิดไฟทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนจนกว่าแสงจากดวงอาทิตย์จะส่องเข้ามาในห้อง ถ้าเปิดไฟไว้ตลอดคืนแล้วเราจะนอนหลับไหมเนี่ย กฎข้อที่5บอกว่าไม่ว่าเราจะจองห้องพักไว้กี่คืน เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นให้เรารีบเก็บของกลับทันที แล้วเราจองห้องพักมา2 คืนนี่ งั้นก็แสดงว่าเราต้องเสียเงินฟรีไปตั้งคืนนึงเลยเหรอ แล้วถ้าเราไม่ทำตามกฎล่ะจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าถ้าเราพักที่นี่มากกว่า1 คืน เราอาจจะต้องพักอยู่ที่นี่ตลอดไป เฮ้ยไม่เอาแล้ว เฮ้ยอ่านจนครบกฎ5ข้อแล้ว หวังว่าคงไม่มีกฎข้อต่อไปแล้วมั้ง ลองดูซิ อ้าว ยังมีอีกเหรอ เขาบอกว่าก่อนจะอาบน้ำอย่าลืมอ่านกฎที่อยู่ในห้องน้ำด้วย เฮ้ย มันยังไม่จบเหรอเนี่ย